Out after the earthquake.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
Yes, sir.
เข้าสู่รายการ
Don't bother calling me sir, it's not gonna matter.
DoubleU GameCasting นะครับ วันนี้เรา จะมา cast เกม
Because you're gonna torture me anyway?
We don't work that way anymore.
BattleField สามครับ
Now you just go to the darkest corner of the room.
ใน part ที่ สอง จากคลิปแรกที่เรามีปัญหากัน มากมายนะครับ
How long were you unconscious?
วันนี้เราก็มา cast กันต่อแล้ว
Sun had set when I came to.
ใน part ที่สองนะครับ
There was a broadcast.
Were you out for six hours?
อ่า
Eight?
นี่ก็เป็น mission ต่อไปนะครับ
It's important.
ที่เราต่อจาก mission ก่อนที่ว่า
Try to focus on the question, please.
เราโดนตึก
I was still shaky as hell when I pulled myself out, so I don't know.
อ่าถล่มลง มานะครับ ดูซิว่ามัน จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากตึก
It was dark.
ถล่มใส่เรา
Pulled yourself out. You were buried?
นะครับ
I did see something.
You just said it was dark and you were groggy.
Are you trying to get a rise out of me?
We're just along for the ride, Sergeant Blackburn. You're driving, for now.
If you say so.
So it was dark and you were groggy.
อ่ารอเขา
You saw something after the quake.
อ่า รอเขาพูดกันให้เสร็จกันนะครับ
What was it?
ก็เป็นคนเดิมกับไอ้หัวล้านนะครับ อันนี้ก็โหลดก็มีไฟกระพริบอยู่ที่มุมขวาล่างนะครับ กระพริบปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปมา
On the other hand, I have a better idea.
ไอ้นี่โจรนะฉันมีตัวเลือกให้คุณ ตัวเลือก
Choose what?
ตัวเลือกอะไรครับ
Oh, come on.
โอ้ มานี่
What is it?
อะไรล่ะ นี่อะไร
Live
จะอยู่หรือตาย
or die? Live or die, mister.
อยู่หรือตาย
امشي!
แล้วก็โดนลาก นี่น่าจะเป็นตอนที่ตึกโดนถล่มนะครับ ถ้าทางเจ็บน่าดูเลย โดนลากไปสักขนาดนี้ <laughs> ร้องเป็นตายครับอย่างนี้ ร้องดังมาก ครับ เดี๋ยวรอละ อันนี้มาที่ไหนเอ่ย อ่าครับ ออกจากซากซากตึกที่เรา <laughs> ซากตึก โอ้ย โดนถล่มมาสักขนาดนี้ ไม่ ไม่โดนหรอมันก็โดน โดนพวกปูนทับอะไรขนาดนี้ไม่เจ็บเหรอ โอ้ อ่ะ เดี๋ยวมีขาหักขาหักอะไรหรือเปล่าหรือแขนหัก อ่ะไปต่อ ให้มูฟไปตรงนั้นนะครับ เฮ้ย มีปืนยิงตรงนั้นด้วย อันนี้อันนี้พวกเราหรือเปล่าไม่รู้นะครับ L control ครับ ให้ก้มนะครับ มูฟไปที่ตรงนั้น เอ่อ เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ โอ้ย ตอนนี้มันน่าจะเป็นแผ่นดินไหวครับ ตั้งแต่ครั้งก่อน แล้วก็ตึกก็ถล่มใส่เราซะงั้นเลย ก็ จากสงครามดุเดือดครับกลายเป็น เอ้ยแผ่นดินไหวหุยน่าสงสารตกลงมาตายขนาดนี้เลย วิ่งเข้ามา กด หมอบนะครับ มันมันโดนโดนโดนสั่งนะครับ <laughs> เอ่อ อ่ามูฟเลยเอ้ยใครผ่านมาเอ้ยหนู เอ้ยโอ้ยโดนหนูกัด เฮ้ยไอ้หนูบอกว่าถิ่นของกูครับ ทิม ทิมแม่งเลยครับโหหนู โดนกัดงี้มันจะมีโรคอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่อะไรอ่ะอ่า เออ ครับไปทางนี้เลยเปิดประตู
دیدی کجا رفتن؟ نمی‌تونن زیاد دور رفته باشن.
มีใครอยู่อันนี้น่าจะเป็นพวกเรานะครับโอ้ เดี๋ยวใครยิงวะเอ้ยแล้วทำไมเราไม่มีปืน ทำไมเราไม่มีปืนอ่ะ อ๋อเราต้อง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพูดสิ อ๋อเนี่ยพวกมันเดียวอ่ะ โอ้โง่ตั้งนาน ไม่น่าโง่เลย เฮ้ย เสียค่าโง่แล้วเนี่ย อย่างนี้เสียค่าโง่แท้ๆเลยครับขออภัยครับที่ไม่รู้ โดนด่าว่าโง่เอ้ยมาจากไหนอะ มองไม่เห็นอะ นี่ เฮ้ย โดนท่านผู้ชมด่าว่าโง่แน่เลยครับเจออย่างนี้ เฮ้ยนี่ใกล้ๆเลย ยิงไหม โอ้ยอยากได้กระสุนเพิ่มมากระสุนจะหมดแล้ว นั่น ครับตายนั่น ตายครับ ไม่เหลือยี่สิบนัดสุดท้ายแล้ว สงสัยต้องเก็บปืนเหลือแล้วครับ ปืนอะไรวะ ไม่รู้ เป้ามันบัง เฮ้ย อะไรวะ เฮลิคอปเตอร์ครับให้มัน ยิงหรือเปล่า ยิง ครับ น่าจะหมดแล้ววิ่งไปเลย น่าจะเป็นฮอของฮอของเราหรือเปล่าหรืออะไร นี่ครับ เฮ้ยมี ทางนี้ เห็นแสงกระสุนอยู่ครับ มันยังไม่ตาย นั่น มีระเบิดไหมไม่มีครับ โอ้ย ก้ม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  เฮ้ย ทำไมไม่โดนวะ ไกลแค่นี้เอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มันเนี่ย เอ้ยยิงมาจากไหนอ่ะ นะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายนั่นนะ ข้างบนนี่เอง ทำไมเราไม่สังเกตวะ อ่าตายแล้วมีไหมฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ไม่น่ามีแล้วนะครับ น่าจะเหลือแต่ข้างล่างแล้วโอ้ยนั่นน่ะ โจมตีเราใหญ่เลยยิงเราใหญ่เลย วิ่งมาครับ ยิงจังเลย นี่ก่อนเลยเก็บโอ้ย นี่ครับอ๋อนี่แสงไฟ ตรงนี้ไม่น่าจะมีแล้วครับ อ่าเดี๋ยวนี้ครับ ตาย ตาย หมดหรือยัง เมื่อกี้ให้กด E ตรงไหนอะ เหมือนเหมือนให้กด E สักที่หนึ่ง นี่หรือเปล่ากด E อะ ยันประตูเหรอเดี๋ยวอะไรกด E เลย ถีบรถลงไปครับเพื่ออะไร เพื่ออะไรอ่ะให้กระโดดลงไปเหรอ อ่าอย่างงี้ เฮ้ยนี่นี่ เห็นนะ เอ้ยตายเถอะเออขอร้อง เออ อ่ามาตรงนี้เฮ้ยแผ่นดินไหวแล้วเฮ้ยตึกจะถล่มไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อ่า เกิดอะไรขึ้น อ่า นี่ครับให้เราไป เอ้ยนี่โอ้ เอ่อไม่มีแล้วมั้ง เฮ้ยนี่นี่นี่ หมดแล้วแหละมาน้อยนิด ให้มูฟไปทางนั้นนะครับ ไปทางประตูรถบัสหรือเปล่าเอ้ยขึ้นไป อุ้ยเหี้ยโดนยิง โอ้ย เฮ้ยยิงขนาดนี้รถพังแต่คนไม่พัง เออเก่งเก่ง ไปไงอะ ไปไงอะไปทางนี้แล้ว ให้กระโดดขึ้นรถเหรอ เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะไปไม่ได้ นี่ก็โหต้องขึ้นทางนี้อย่างเดียวเลยหรือเปล่า ขึ้นทางนี้ได้ไหมไม่ได้ต้องไปทางรถบัส ไปดิ ไปทางนี้ มายิงเลยยิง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  เปิดมาก็ซัดแล้ว อุ้ยตึกถล่มอีกแล้วตึกถล่มอีกแล้ว หมูไปทางเดียว อันนี้มันทางที่เรามาเนี่ยว่ะ นี่ครับทางที่เรามาตั้งแต่แรก แน่นอนเลยเอ้ยโหถีบเลยถีบงี้ก็สวยเลยครับ อะไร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 ตายให้หมด เก็บกระสุนมาด้วยนี่มันทางที่เรามากับทีมตั้งแต่แรกนะครับผมต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นแล้วครับ อ่าเนี่ยอ้าว เดี๋ยวมาแล้วกด E ไป เร็วหน่อย เอาเอาแล้วปืนอ่ะ
Freeze, motherfucker hands!
โอ้ย
Holy shit!
เออ เพื่อนเราเนี่ยว่ะ
Blackburn! Am I glad to see you?
ตกใจหมดเลย
In about half an hour, this place is gonna be every fucking man for himself. Come on, let's get the fuck out of here.
มอนเต สนะครับอันนี้ เจอเพื่อน แล้วแล้วแล้วปืนเราอ่ะ อ๋อปืนเราอยู่นี่นะครับ อ่า follow มอนเตสไปเลย ตามมอนเตสไป ครับ cover ตรงนี้
Misfit, this is Misfit one three. I think I'm almost back at the staging area.
อ่ะ move มาตรงนี้ครับ
I don't know, this place looks real different without any frickin' buildings.
โอเค แล้วไงต่อ move มาแล้ว แล้วให้ follow มอนเตสอ่ะให้ move มาตรงนี้ move มาแล้ว มอนเตสมาดิยืนรอเลย เออเสียงอะไรวะ ครับเปิดเลยเออจะรออะไรล่ะ
I got the door. Come on.
เห็นไหม ออกไป เร็วๆมอนเตสรีบออกมา เออ
Milnet was saying there's riots all over the fucking city. And get this, a coup in Iran.
วิ่งไปเลย
Sponsored by your friendly neighborhood P L R.
เออ
Look.
เฮ้ยมียิงกันอีกแล้ว ยิงกันตรงไหนวะ เดี๋ยวตามมอนเตสไปก่อนนะครับ อ๋อนี่มาสมทบกับเพื่อนเรานะครับนั่น เห็นเห็น เฮ้ย นั่นนั่นนั่น ยิงมาจากไหนวะ ยิงมาจากไหนอ่ะ รู้มาตรงนี้ นั่นครับหรือเปล่านั่นเพื่อนเราหรือเปล่า ยิงตายแล้วเดี๋ยวนี่ เฮ้ยไม่ตาย เออ นี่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 เห็นอยู่ ตายยัง อ๋อ ตายเถอะเออ ให้เราประจำอยู่ตรงนี้แน่เลย อ่ะกด E หรือเปล่า ครับขึ้นรถครับ หยิบปืนขึ้นมาอ่ะ สูบเข้าไป อ่า ยิง เดินมาทำไมเดินมาก็ตายอยู่ดีเดี๋ยว เออเดินมาตายเพื่ออะไรเนี่ย วิ่งมาตายนะครับ อ่า ที่เห็นอยู่สักนี่ เอ่อ มีตรงไหนอีกบ้างนี่ หัวมากันเยอะๆกว่านี้ดิมาแค่นี้เองเหรอ อะไรวะนี่นี่ คิดว่ากูไม่เห็น
There's our ride.
มีฮอมา เออ ประเด็นคือฮอของมันหรือฮอของเราเนี่ย น่าจะของเรานะครับ เออ อุ้ย อาร์ พี จี นี่ โอ้ยเฮีย อาร์ พี จี โอ้ยกระเด็นเลยครับ เร็วรีบลุกเร็วเร็ว Let's go ไปที่ฮอเลยครับฮอเลยบอกเฮ้ย อาร์ พี จี กระโดดขึ้นไป ขึ้นมาแล้ว
I got you, buddy.
ขึ้นไปเลย โอ้ จะยิง อาร์ พี จี มาปะเนี่ย ออกจากเมืองนี้เลยครับ สำหรับ mission นี้ก็หมดไปแล้วนะครับ อ่าใครที่ยังไม่กด Subscribe ช่วยกันกดนะครับ มาชวน เอ้ย <laughs> ช่วยมากดกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็เออชวนเพื่อนๆมาดูนะ <laughs> ลืมอีกแล้วชอบลืมเนี่ย แล้วก็เจอกันใหม่ใน mission ที่สามพระอ่าใน mission หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดี เอ้ย วันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ